สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่รัตสิมาหาผลไม้ป่าเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ที่พี่รัตเคยกินตั้งแต่น้อยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ตั้งแต่น้อยของพี่รัตคืออีหยังเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บ้านพี่รัตเอิ้นหมากอุ้มนกเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือหมากอุ้มนกเด้อค่ะพี่น้องจ๋า บ้านพี่รัตเลือกเอิ้นว่าหมากอุ้มนกเนี่ยพี่น้องจ๋า สีส้มๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพี่รัตเกะกินได้จริงหรือเปล่า พี่รัตไปแอบแย่งนกหรือเปล่าเนาะค่ะ บ่ นี่กินได้จริงๆนะคะทุกคน มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะทุกคน แล้วเฮามาลองเบิ่งเนาะค่ะว่าเป็นหยังพี่รัตคือกินได้เนาะค่ะเนาะ นี่ทุกคน พี่รัตกินมาแต่น้อยเด้พี่น้องจ๋า นี่เยอะแยะไปหมดเลยนี่ เดี๋ยวพี่รัตสิกินให้เบิ่ง เอา เราจะมาแย่งนกสักวันนะคะทุกคน เราจะมาแย่งนกสักวันว่า เนี่ยผลไม้ป่านะพี่น้องเนาะ ผลไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาติกินได้จริงหรือเปล่าเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่รัตสิพาเพื่อนๆนะ มาเบิ่งว่านี่ บ้านพี่น้องเอิ้นหยังบ่ฮู้ แต่ว่าทางชัยภูมิเอิ้นหมากอุ้มนกเนาะค่ะพี่น้องจ๋า หมากอุ้มนกสิออกเป็นสีเหลืองๆเนาะ ดอกเพิ่นนี่สิสวยมากๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ พี่รัตก็บ่ฮู้ดอกว่าไผกินได้กินบ่ได้ แต่ว่าพี่รัตน่ะกินมาแต่น้อยจนใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยกินมาตั้งแต่เล็กจนโตเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือต้นหมากอุ้มนกเด้อค่ะ แถวชัยภูมิเพิ่นสิเอิ้นแบบนั้นเนาะค่ะ แต่ว่าบางเขตก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าฝั่งทางคอนสารเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ฝั่งทางคอนสารสิเอิ้นหมากอุ้มนกนะคะ ยกมือขึ้นผู้ใดอยู่ทางคอนสารเนาะค่ะ มื้อนี้พี่รัตสิพามากินหมากอุ้มนกเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ว่า อุ้ย บ่เชื่อดอกว่ากินได้พี่รัต เอากินได้อีหลีพี่น้อง เดี๋ยวพี่รัตสิเอามากินให้เบิ่ง โอ้ย บอกแล้วก็เปรี้ยวปากเนาะค่ะทุกคน หลายอีหลีค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวพี่รัตสิพามาเบิ่งเนาะ พี่รัตสิพามากิน พี่รัตสิพามากินพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าพี่รัตตาอึดตาอยากแท้ พี่รัตคือมาเก็บอันแย่งนกแย่งอีหยังกินเนาะค่ะเนาะ อันพี่รัตบ่ได้แย่งดอกค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าพี่รัตก็มาเก็บเอาอีหลีนั่นละค่ะ เนี่ยจ้าพี่น้อง ได้หลายแล้ว นี่ได้หลายแล้ว เดี๋ยวพี่รัตสิพาไปกิน ไปเบิ่งคลิปต่อไปว่าพี่รัตสิกินอีหลีบ่ พี่รัตคือสิมาตั๋วกันเนาะ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่รัตตั้งกล้องก่อนเด้อค่ะเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวพี่รัตตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มาบัดนี้พี่รัตเก็บมาได้หลายแล้วเด้นี่ <laughs> เบิ่งหมากอุ้มนกพี่รัตเด้อ เดี๋ยวพี่รัตสิกินให้เบิ่งว่ากินได้จริงหรือเปล่า พี่รัตเจ้าจะมาขี้ตั๋วเด้อค่ะพี่น้องจ๋า กินได้อีหลีค่ะพี่น้อง พี่รัตเป็นเด็กน้อยเนาะ สมัยพี่รัตเป็นเด็กน้อยเนาะ มาเว้าความเก่าความหลังเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเป็นเด็กน้อยพี่รัตก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนั่นแหละค่ะพี่น้อง เลี้ยงควายนั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋า บอกกันตรงๆ นี่ละพี่น้อง พี่รัตเป็นคนบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ พี่รัตก็สิไปแบบไปหาหน่อไม้นำพี่นำหยัง พี่สาวพากินเด้อค่ะ บ่แม่นพี่สาวแบบพี่สาวข้างบ้านเพิ่นพากินเนาะพี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่าหมากอุ้มนก เพิ่นว่าจั่งซี้ละ เพิ่นตั๋วพี่รัตกินบ่ บ่แม่นเด้ เพิ่นก็กินคือกันพี่น้องจ๋า เบิ่งพี่รัตสิกินให้เบิ่ง นี่แกะออกมามันก็สิเป็นประมาณนี้ หวานพี่น้อง หวาน หวานมากๆ บางต้นมันก็สิส้มนะคะพี่น้อง แกะออกแบบนี้ นี่ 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 พี่รัตสิเอาให้เบิ่ง แกะประมาณนี้เนาะ ให้พี่รัตสิกินให้เบิ่ง ว่ากินบ่ได้มันบ่แม่นเด้พี่น้อง กินได้เด้อ มันหวานพี่น้อง แต่ว่าแถวบ้านพี่รัตมันสิเป็นส้มๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่นี่คือหวานว่ะ <laughs> งง นี่พี่น้อง อยู่สมุทรสาครมันคือหวานนะ บ่แม่นกินแล้ว <laughs> มื้ออื่นเช้าบ่พ้อพี่รัตจ้ะล่ะ เอา มันกินได้อีหลี บ้านพี่รัตน่ะกินได้ นี่ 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 เขาก็สิว่าพี่รัตเจ้าคือตาอึดตาอยาก แต่บ่ได้ตาอึดตาอยาก เว้าถึงว่ามันกินได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า กินได้นะคะทุกคน ทุกคนลองเอาไปซิมเบิ่งเด้อ ทุกคนรู้แล้วแม่นบ่ว่าหมากอีหยังแม่นบ่ แถวชัยภูมิเขากิน เป็นบางคนรุ่นพี่รัต นี่แกะออกมาแล้วมันสิประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่รัตสิเอาให้เบิ่งคักๆ นี่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่รัตสิซิมกัน บ่แม่นยามแลงมา วีวีซะ <laughs> เหลียงเออเออ พี่น้องเศร้ามา <laughs> เหลียงเออเออซะละ เอา มันกินได้อีหลีค่ะพี่น้องจ๋า คันผู้ใดย้านเมาก็อย่ากินเด้อ พี่รัตบ่ย้านเมาดอก พี่รัตเคยกินมาแต่น้อยจนใหญ่นะ แต่ว่าอยู่แถวนี้มันคือหวานพี่น้อง งง สงสัย สงสัยมาก สงสัยกับสิ่งที่มันหวานเนาะค่ะพี่ <laughs> กินแล้วสิบ่ขี้แตกบ่พี่น้อง <laughs> บ่ขี้แตก เอาไป เนี่ย แซ่บนัวหัวม่วน กินแล้ว <laughs> ใจได้เข้าโรงพยาบาลจ้ะละ นี่เด้อค่ะ บ้านพี่รัตเอิ้นหมากอุ้มนกนะคะพี่น้องจ๋า แต่ว่าทางบ้านพี่รัตมันเป็นออกเปรี้ยวๆ ซั่นเด้พี่น้อง แต่ว่าทางสมุทรสาครมันคือออกหวานๆ ซั่นเด้ นี่สงสัยอยู่ โอ้ พันธุ์เพิ่นคือหวานวะเนาะ เออ นี่พี่น้อง หมากอุ้มนก บ้านพี่รัตจะเรียกว่าหมากอุ้มนกเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เอ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สำหรับน้ำใจที่มีให้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากๆ เลยจากใจเด้อพี่น้องเด้อ มายืนยันตัวตนนำเนาะค่ะ มาแสดงให้คนรู้ว่าเรามีตัวตนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ กินก็ระวังแหน่เด้อ ผู้ใดบ่เคยกินก็อย่าไปกินเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเบื่อ มันสิเมาเนาะ พี่รัตอะเคยกินแต่น้อย อร่อย แซ่บ หวาน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่คือหมากอุ้มนกนะคะพี่น้องจ๋า นี่คือหมากอุ้มนกเด้อพี่น้องเด้อ กินแล้วไม่เมา <laughs> บ่เมาดอก แต่เข้าโรงพยาบาลพี่น้อง <laughs> บ่แม่นจ้า กินได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า กินได้ เบิ่งพี่รัตสิกินให้เบิ่ง ว่ามันกินได้จริงเปล่า อื้อหือ หวานเจี๊ยบ แต่ว่าทางสมุทรสาครคือหวานจังซี่วะพี่น้อง หมากอุ้มนกค่ะทุกคน พี่รัตมาทำอะไรแถวนี้นี่ ไม่รู้เหมือนกัน ชีวิต <laughs> มานั่งเฝ้าอีหยังเนี่ยพี่รัตก็บ่รู้คือกัน นั่นแหละอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่เอ้า หมากอุ้มนกพี่น้อง หวาน แถวสมุทรสาครหวานมากเลย ถ้าผู้ใดบ่เคยกินอย่าสิลองเด้อ บ่ต้องลอง บ่ต้องลอง เพราะว่าพี่รัตอะเคยกินมาแต่น้อยจนใหญ่ เอ้า ไป พี่รัตสิพาไปเก็บผักเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วพี่รัตจะพาเข้าสวนด้วยเนาะ มื้อนี้พี่รัตสิแวะไปเบิ่งแตงโมนำเนาะค่ะพี่น้อง ที่พี่รัตปลูกไว้เนาะค่ะ ไปดูแตงโมกันว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เย็นๆ ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดูแตงโม ไปตาม ไปนำพี่รัต ไปนำพี่รัต ไป ไป ไป